บายดีจ้า ป้าลุงสุขุทุกคนเด้อจ้า สบายดีตอนเช้า มื้อนี้กะ น้องนัดออกกำลังกายเด้อจ้า ออกไปได้สักพักแล้วแหละ ประมาณสิบปลายนาทีเช้าแหละ เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย เหงื่อเต็มอยู่ <laughs> มื้อนี้กะน้องนัดสิ ออกกำลังกายแล้วแล้วก็สิไป โรงเรียนน้องนัดมีไปโรงเรียน มีเรียนประมาณคาบบ่ายพี่น้อง ตอนนี้น้องนัดก็ จะหน่อยออกแล้วประมาณสามสิบนาทีจังสิไปหากินข้าวเนาะแล้วก็สิอาบน้ำไปโรงเรียน เช้านี้กะบ่มีคนอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่น้องนัดนี่แหละอยู่ อ่าอันนี้เพิ่นก็ไปอ่า ไปเวียกเพิ่นนี่น่ะก็ ไปโรงเรียนเพราะว่าเพิ่นก็เมื่อเอารถให้น้องนัดอยู่ซิลงอยู่เลยพี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียวตอนเช้ากะ น้องนัดแต่งตัวเรียบร้อยเลยเด้อจ้า ออกกำลังกายแล้วแล้วก็กินข้าวแล้วเรียบร้อยไปเลยกำลังสี อาบน้ำแล้วแล้วกำลังสีไปโรงเรียนจ้า สุดมหาลัยน้องนัดก็เป็นจังซี่เด้อน้องนัดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ มีใส่เนคไทเลยพี่น้อง แล้วก็เพิ่นสิให้ใส่เกิบอ่ะเกิบคัดซูหั้นนะแต่น้องนัดนะ เพราะว่ากำลังมือเอาก็เลยใส่เกิบธรรมดาก็ได้ เป็นสาวมหาลัยแล้วได้พี่น้อง <laughs> ฝากติดตามน้องนัดในเด้อจ้า จะหน่อยไปกะสีมัดผมแล้วก็เอารถเชียร์รถในเฮือนนี่แหละไปก่อนพี่น้องเลยเพราะว่ารถน้องนัดนะเพราะว่ากำลังเพิ่นกำลังลงไปเอาเนาะ ตีนสิงไงนะถ่ายไปเห็นตีนสิงซ้ำ อืม เต งานสิไปแต่งตัว เพิ่นได้ใส่เน็กไทเลยพี่น้องเลย ไปดูไปดูเลย จะหน่อยก็สิไปเข้าห้องเรียนกับประมาณอ่าเข้าห้องเรียนประมาณ <coughs> หนึ่งโมงครึ่งนี่แหละ ตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วจังไหนก็ สิออกไปเด้อจ้า กำลังไปเด้อจ้า นี่ก็รถน้องนัดสิขี่ไปก่อนถ้าพอวันมาคือสิแม่นมามื้ออื่นนี่แหละฝนก็สิตกโอ้ยพาไปก่อนเด้อพี่น้อง น้องนัดก็มาโรงเรียนเรียบร้อยเด้อจ้า นี่ก็แม่น ของเรียน นี่ก็แม่นของเรียนน้องนัดเด้อจ้า มาแล้วก็ มีคนเรียนหลายอยู่พี่น้องเลย น้องนัดนั่งอยู่ตรงกลางพี่น้อง มีพัดลม น้องนัดไปนั่งอยู่ในตอนแรกน้องนัดนั่งอยู่นะ อยู่นี่เย็นเย็น ถึกพัดลมอยู่นะร้อนแรงอะดิ อยู่นี่ก็สิแม่นเป็นแบบ ตึกสองชั้นนั่นนะ น้องนัดได้เรียนอยู่ แม่นชั้นสองเด้อจ้า เพราะว่า เป็นมื้อแรกเนาะพี่น้อง เด้ ส่ำนี้แหละนักเรียนเรียนเรียนบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย เพิ่น เป็นนำกล้อง นี่ก็แม่นห้องน้องนัดเด้อจ้า พี่น้อง คนมาก็หลายเติบอันนี้เป็นตึก เจ้าได้กระเป๋าไปนำบ่ หนู ไถ เฮ้ยกระโมอยู่หลุมอยู่ชั้นสอง ก็ได้ขึ้นมาอีกแล้วกูเห็นเอากระเป๋าไปนำคือบ่เอาไปนำ อยู่ชั้นสอง เฮียนก็ยังบ่ปกติปานใด ขึ้นชั้นสาม ไปซื้อนมหม่องเขาจอดรถค่ะบ่ นี่หมู่ใหม่น้องนะ เพื่อนใหม่
โอ้อาหารเนี่ยนี่นั่นเด้ก็
คนได้เมื่อกี้
ขวบปีนี่
ภาษาอังกฤษ
เป็นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหนึ่ง
เมื่อเมื่อเลยบอกบดีแบบบ่บ่เฮียนเลยเสียเงินค่าเทอม
เมื่ออีหยังเป็นบ้า
บ่เคยว่าว่า อันนี้หะนะ
เมื่อเด้อเมื่อเด้อ
บ่เฮียนเสียค่าเทอมแล้วล่ะอีก
เสียค่ะเถอะสมโบ
ค่าเทอมล้านล้านสี่
เขาว่าอะไรขึ้น
อ้าวแต่เราบ่ได้เฮียนเราเมื่อเลย
เราบริเฮียนเราเมื่อ
เขาบ่ได้เอาให้คืนบ่
โอ้ยคุณ
เขาจะเอาเขาบอกให้เอาเขาก็บอกให้นะ
แต่ว่าเราเสียเงินซื่อๆเนาะ
ขนาดเองเจ้าเขาบอกได้บอก ขนาดใจเงินไหนเขาสิเปลี่ยนใจเงินยังส่ง
นี่ก็มาห้านค้าเด้อจ้าเฮาย่างมาหนึ่งก็เป็นห้านค้า มาซื้อนมซื้อหมี่ไปกินเลย ให้มันไปไหวเอาซะ ให้พี่น้องเอ้ยห้านค้าจ้าโอ้มีปุ่มอีกเว้ย ปึ้มปึ้มเฮียน ซื้อไปเฮียนมีครบทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อร้านค้าอยู่ใน ในนี่เนาะ สามสิบพันปึ้มนั่นนี่ ขนม ขนมอย่างดีเนาะ เอาขนมนี้ดีกว่า ขนม ตอนนี้น้องนัดก็กำลังเมือจ้า อ่าบ่มี มีเฮียนน่ะ อาจารย์บ่ขึ้นชั่วโมงหนึ่งก็เลยได้เฮียน ได้เฮียนแต่ชั่วโมงเดียว อ่า อันอยู่นี่ค่ะมันแบบบ่คือแบบเฮียนมัธยมหั้นนะเพราะว่า บางทีมีเฮียนคาบเช้า บางทีมีเฮียนคาบเที่ยงแบบนี้ บางทีก็แบบสองคาบเลย แต่คาบนี้ อาจารย์เพิ่นบ่เข้าพี่น้องกำลังสิย่างรถน้องนัดอยู่แต่ผู้ บอกน้องนัดย่างไปซื้ออันนะผู้ บอกน้องนัดย่างอันไปซื้อน้ำผู้แหละ ย่างผู้เดียวหมู่ยังบ่อยากเมื่อแต่น้องนัดสิเมื่อแหละ ฮ้อนหลายมันฮ้อนผู้น้ำก็ถือมาบักหลายนี่ ซื้อมาเลยเอามากินยังอยู่นำ ตึกน้องนัดแต่ตึก เขาสิว่าแหล้วข่อยนี่เว้าผู้เดียว นี่หม่องจอดรถอันบ่แม่นหม่องจอดดอกแบบจอดอยู่นี่ก็ได้หรือว่าสิไปจอดอยู่คอกของเฮียนก็ได้น้องนัดจอดอยู่ในนี้พี่น้อง นี่แหละแล้วแต่ว่าคนสิจอดแต่จอดอยู่นี่ค่ะแบบรถเสียกับแบบบ่มีคนรับผิดชอบหั้นนะ ลืมหมวกสิกลับไปเอาอีกนี่อยู่ห้อง น้องนัดก็กำลังสิเมื่อเด้อจ้าลืมหมวกกลับมาเอาหมวกใหม่ เมื่อบัดนี้ น้องนัดมาฮอดเฮือนแล้วจ้า นี่แหละเนาะ มื้อใดแบบว่าชั่วโมงใดอาจารย์บ่ขึ้นหรือว่า บ่มีเฮียนก็ได้มาพี่น้องเอ้ยเฮือนก็ไกลเติบ ตั้งแต่เฮือนน้องนัดอยู่หลักสองไปหาหลักเจ็ดก็ประมาณ หาหลักพี่น้องเอ้ย ขี่จน เหงื่อไหลไคลย้อย เพื่อสิไปโรงเรียนตอนเที่ยงน้องนัดว่าสิกินข้าวอยู่โรงเรียนบางมื้อก็ แบบว่ามันเข้าไวหั้นนะพี่น้องมาเฮือนก็แบบมันโดนอีกเสียค่าน้ำมันอีกเลยสิว่าสิกินข้าวอยู่โรงเรียนเอา ลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย